สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ ยี่สิบ สิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมมีข้อมูลที่น่าสนใจครับสำหรับทางด้านของผู้ปกครองที่ต้องรู้นะนะครับ ผู้ปกครองต้องรู้ครับกฎหมายคาร์ซีทสำหรับเด็กต่ำกว่า หก ขวบนะครับมีผลบังคับใช้แล้วฝ่าฝืนมีโทษปรับนะครับ สำนักงานตำรวจแห่งชาติเปิดเผยนะครับกฎหมายเรื่องการกำหนดที่นั่งนิรภัยสำหรับเด็กที่นั่งพิเศษสำหรับเด็กครับเพื่อป้องกันอันตรายแล้วก็วิธีการป้องกันอันตรายในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุครับพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือกฎหมายคาร์ซีทสำหรับเด็กอายุไม่เกิน หก ปีนะครับมีผลบังคับใช้แล้วนะครับหากละเมิดมีโทษปรับไม่เกิน สองพัน บาทครับ กฎหมายกำหนดให้เด็กอายุไม่เกิน หก ปีนะครับที่นั่งในรถต้องมีคาร์ซีทซึ่งมี สอง แบบนะครับได้แก่ หนึ่ง ที่นั่งนิรภัยชนิดนั่งหันหน้าไปด้านหลังรถนะครับแล้วก็ที่นั่งนิรภัยชนิดหันหน้าไปทางด้านหน้ารถนะครับ สอง ที่นั่งพิเศษแบบที่นั่งเสริมนะที่ไม่มีพนักพิงโดยที่นั่งทั้งสองแบบข้างต้นเนี่ยนะครับต้องมีระบบยึดเหนี่ยวตามมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมนะครับ ข้อยกเว้นนะครับกรณีไม่มีคาร์ซีทแต่เด็กอายุไม่เกิน หก ปีนะครับนั่งในรถด้วยจะต้องปฏิบัติตาม สาม ข้อดังต่อไปนี้ หนึ่ง ขับรถด้วยความเร็วช้าโดยคำนึงถึงความปลอดภัยและต้องขับชิดซ้าย สอง ให้เด็กนั่งในที่นั่งโดยสารตอนหลังหรือกรณีรถกระบะหรือกึ่งกระบะนะครับให้นั่งโดยสารตอนหน้าได้แต่ห้ามนั่งท้ายกระบะนะครับและสามครับจัดให้มีผู้ดูแลเด็กในขณะโดยสารหรือให้เด็กรัดเฉพาะเข็มขัดรัดหน้าตักนะครับวงเล็บอย่างใดอย่างหนึ่งนะฮะ กรณีรถโดยสารรถสาธารณะนะครับได้รับการยกเว้นไม่ต้องนั่งนะครับในที่นิรภัยสำหรับเด็กนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็น ข้อมูลนะครับให้กับผู้ปกครองรับทราบนะครับในเรื่องของกฎหมายคาร์ซีทสำหรับเด็กอายุต่ำกว่าหกขวบซึ่งก็มีผลบังคับใช้สำหรับในเรื่องของการจราจรเพื่อเกิดความปลอดภัยนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่แจ้งกันนะครับส่วนถ้าไม่มีก็ปฏิบัติตามสิ่งที่ข้อยกเว้นนะครับนะลักษณะที่แบ่งปันดังกล่าวนี้นะครับก็มีสามข้อนะก็ลองดูนะครับเพราะว่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ควรรับทราบสำหรับผู้ปกครองเวลาเดินทางนะครับผมนะในเรื่องของอาจจะเป็นความปลอดภัยนะของบุตรหลานของท่านนะครับผมอันนี้ก็เป็นสิ่งที่แจ้งกันให้กับท่านได้รับทราบนะครับผมวันนี้ภาพประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวติดตามกันต่อสำหรับรายละเอียดอื่นๆที่เพิ่มเติมนอกเหนือจากนี้นะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโครงการต่างๆเกี่ยวกับทางภาครัฐนะฮะไม่ว่าจะเป็นโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งก็จะจบในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วนะครับมีความคืบหน้าเป็นอย่างไรนะครับผมก็เดี๋ยวมาติดตามรายละเอียดตรงนี้เพิ่มเติมกันแน่นอนว่าจะมีการเปิดใหม่ไหม หรือนะครับต้องรอรัฐบาลชุดใหม่ออกมาก่อน แล้วถึงจะมีการปรับเปลี่ยนอย่างไรอ่ะอันนี้ก็น่าสนใจนะครับในเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ รวมไปถึงนะครับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุก็ดีนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นกระแสแรงในช่วงนี้เลยทีเดียวนะครับ ในเรื่องของการปรับเกณฑ์ใหม่ที่เกิดขึ้นนะเดี๋ยวติดตามกันแน่นอนนะครับ หลาย ๆ เรื่องสำหรับโครงการรัฐสวัสดิการที่เกิดขึ้นนั่นเองนะครับ ผมภาพประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับ แล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในครั้งหน้า วันนี้ขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับ สวัสดีครับ